วันนี้ผมขี่หมามาตวง นี่ให้ดูเลย เห็นไหม มันคือหมาหลังอาน นี่ หางดาบเห็นไหม หมาหลังอาน นี่ วันนี้ได้ขี่หมามาตัวหนึ่ง ชีวิตได้เดินเคียงคู่กับหมาเลย ทำให้นึกถึงสุนัขโปรดของผมลักษณะแบบนี้เลยคือทองดี ที่มันได้สิ้น ชีวิตไปแล้ว ด้วยอาการป่วย ให้ดูกันไม่เป็นไรเพราะคุยนอกจอสบายๆฟรีสไตล์ เสื้ออะไรเหรอ <laughs> ไม่อยากจะโชว์วันนี้ปลุกใจสักนิดหนึ่งก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ นี่เสื้อเก่ามากเลยเนี่ย ตั้งแต่เป็น10 ปีแล้วทำเอง ลิเวอร์พูลทั่วไทย เสร็จสับกลับมานี่ กางเกงเห็นไหม เป็นยังไง ไพลินบูรพานะ ตั้งชื่อแล้ว <laughs> เดินปุ๊บนี่รู้สึกเลยว่ามีหมาขยับตามเห็นไหม เห็นไหมมีหมามาตวงถอยหลังก็ได้เอา นี่ จังหวัดต่างๆที่ส่งมา ผมจะต้องทยอยใส่นะ เพราะไม่สามารถจะใส่ได้ตลอดเวลา ข้อมูลมาหรือยัง ไปเอามาด่วนเลยสิ ฮะ นี่น้องใบ
ไปทางไหน
พี่มีหมาตัวหนึ่งอยู่ที่ขวางขาพี่เห็นไหม
นี่ แล้วพี่ลองกางขาออกเลยค่ะ อุ้ย เห็นรองเท้าไว้ไม่ได้ไว้หลบก่อน <laughs> นี
เห็นแล้ว นี่เห็น่ไหม <laughs> เป็นยังไง
หมาน่ารัก
เรายังสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง แค่ภาพสักนิดหนึ่งตะกี้ อ้าวว่ากันต่อเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มากันหรือยังคะ
มีคุยนอกจอยยามเย็นด้วยไหม ไม่ไหว นี่สงกรานต์มานี่กินทุกวันเลย
ค่ะ
รู้สึกร่างกายมันมีปริมาณสารอาหารเกินความต้องการอยู่ขนาดนี้ตัวจะแตกน้องไบร์ทเคยได้ยินไหม
ค่ะ กินตัวจะแตก
ตัวจะแตก
ไม่ย่อย เดี๋ยวนี้ไม่ย่อยด้วยป่ะคะ
อายุเยอะมันก็ย่อยน้อยไง เป็นยังไง <laughs> ชุดน่ารักมากคุณไบร์ท เอาไปโชว์อีกทีสิ
วันนี้ไว้เป็นชุดลายจุด
เอาไปโชว์ดูอีกทีสิ
เป็นรองเท้าไว้ไม่ได้ใส่รองเท้ามา
ฮะ นี่
ยืนโชว์
พี่ไบร์ทเป็นดันเมเชียน
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นลายจุด วันนี้เป็นลายจุด ลายวัว นี่คุณผู้ชมบอกลายวัว
มา นี่บอกท่านผู้ชมเลย
ค่ะ
เอาไหนๆก็จะพูดให้เขา จังหวัดตราดไม่เคยไปนะ
จังหวัดตราด
ก็ต่อจากจันทบุรี
ค่ะ
กางเกงหมาหลังอานหรือไพลินบูรพา ถูกจัดทำขึ้นเพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดตราดให้เป็นรู้จัก กางเกงมีดีไซน์ซึ่งจะแตกต่าง ตั้งแต่ประเด็นเรื่อง หมาหลังอานก่อนเลย สุนัขประจำชาติไทยเป็นสุนัขโบราณอายุประมาณ350 ปี
แหล่งกำเนิดอยู่ที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยค่ะ
และเป็นสุนัขประจำถิ่นของจังหวัดตราดไม่เอาดูพี่แทน ดูพี่ดีกว่า
หมาหลังอานใบเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าเป็นจังหวัดตราด
ของจริง จังหวัดตราด
ค่ะที่เราเลี้ยงกันอย่างแพร่หลายเนี่ย
ถูกต้อง
หมาหลังอาน
จังหวัดตราด นี่จะยืนไงได้อย่างเขาวะ ฮะ ยืนยังไง
ต้องเฉียงเฉียงนิดนึงค่ะ
ไม่ได้อ่ะ ฮะน้องไบร์ทว่าไปสิ นี่ไม่ได้คิดค่าโฆษณาอะไรเลยนะ
อ้าวแล้วด้านหลังของเกาะช้างหน่อยของหมาค่ะตรงบริเวณหัวหมานะคะอันนั้นจะเป็นเกาะช้าง
อ๋อเป็นเกาะช้าง
เกาะที่ใหญ่อันดับที่2ของประเทศไทยเป็นเกาะที่โด่งดังระดับโลกมีความสวยงามของชายหาดและน้ำทะเล
อ๋อไอ้นี่อะไรสับปะรดเหรอ
สับปะรด
ใส่แล้วมีสับปะรดใส่แล้วเป็นสับปะรดนะ
สับปะรดตราดสีทองค่ะผลใหญ่รูปทรงกระบอกสีเปลือกสีเหลืองแกมเขียวเนื้อสีทองรสชาติหวาน
งอบอ่ะ
งอบอยู่ตรงขอบหรือเปล่าคะขอบกางเกงข้างบน
งอบน้ำเชี่ยว
<coughs> งอบ
<coughs> เดี๋ยวเห็นขอบกางเกงใน นี่ไง
งอบ
เอาเถอะ
น้ำเชี่ยวเป็นภูมิปัญญาของชาวตราดเอาใบจากมาสานเป็นหมวกค่ะใช้สำหรับกันฝนกันลมเขาเรียกงอบนะคะใส่งอบ
อ่ะ พูดถึงอันนี้ผมชอบเพราะส่วนหนึ่งเป็นคิดถึงทองดี อยากจะลำดวนทองดีก็ไปใส่กางเกงแล้วเกินไม่รู้จะทำยังไง
อ๋อน่ารักดีนะคะ
คือ สุนัขไทยหลังอานน้องไบร์ทไหนไหนถามพี่ก็จะบอก เป็นสุนัขพันธุ์พื้นเมืองถิ่นกำเนิดอยู่จังหวัดตะวันออกแถบจังหวัดตราดชลบุรีระยองนิยมเลี้ยงไว้เพื่อเฝ้าบ้านและเป็นสุนัขพันธุ์ที่วิ่งเร็วเนื่องจากลำตัวยาวอกลึกเป็นพิเศษและเอวคอด ถูกจับเป็นสุนัขล่าเนื้ออีกพันธุ์หนึ่ง วิวัฒนาการของสายพันธุ์สุนัขไทยหลังอานไม่ปรากฏบันทึกแน่ชัดแต่มีข้อมูลว่า2470
หลวงปริพลพจน์พิสุทธิ์เป็นผู้ริเริ่มและพัฒนาสุนัขไทยหลังอานค่ะจนกระทั่งได้สุนัขสีสวัสดหลังอานมีขนสั้นหางดาบหลังจากนั้นได้นำไปผสมพันธุ์กับสุนัขไทยที่มีขนเกรียนในจังหวัดจันทบุรีและตราดจนได้เป็นลูกสุนัขหลังอานที่มีขนเกรียนและกำมะหยี่
นั่น เห็นไหมคือเดิมเนี่ย
ค่ะ
พัฒนาขึ้นมาจนได้สีสวัสดสีเหมือนลำดวนอ่ะ
ค่ะใช่
สีเหมือนลำดวน แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องต่อไปจนได้ขนเกวียนที่จันทบุรีและตราดเป็นลูกสุนัขหลังอานเป็นขนเกวียนและกำมะหยี่ จังหวัดตราดถือว่าเป็นถิ่นสุนัขไทยหลังอานมาแต่โบราณกาล และเป็นสัญลักษณ์ด้วยอยู่ในคำขวัญของจังหวัดด้วยน้องไบร์ท
อืม
คำขวัญของจังหวัด อ้าว บอกกล่าวกันแบบนี้เริ่มต้นแบบเบาๆเป็นยังไง
สวยค่ะ
ไหนส่วนดาเมเชียลที่น้องไบร์ทใส่มาน้องไบร์ทอธิบายไป
เป็นหมาลายจุด
ฮะ
<chuckles> หมาลายจุดสีขาวดำแต่คุณผู้ชมบอกลายวัวใช่ไหม
<laughs> เออ อืมเออ
กลมๆมันน่ารักดีนะคะ
อืม
การใส่เสื้อชุดลายกลมๆไปว่าน่ารักดี
อ้าว